มีเครื่อง DVD เอ้ยมีแผ่น DVD นะพี่ยังมีเสื้ออีกนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะที่ระลึกนะคะ เตรียมอนุบาล กำลังเตรียมกำลังใจไว้ให้กับน้องๆหรือยังคะ ตอนนี้การแสดงของน้องเตรียมอนุบาลในชุด รักวันละนิดนะคะพร้อมแล้วค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
โอ้ร้องไห้ด้วย
อีกสักครู่หนึ่งอีกสักครู่หนึ่ง
โบย่าไม่เห็น
ยิ้มให้ผู้ปกครองด้วยลูกยิ้มให้ด้วย
อย่าให้เขาเล่นก่อนแล้วค่อยถ่ายวิดีโอ
ยิ้มด้วยค่ะลูกยิ้ม อ้าวหวัดดีหรือยังคะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
เยี่ยมมากนะครับ
บางคนก็เต้นไปก่อนแล้วเพลงยังไม่มานะคะเชิญชมการแสดงของน้องเตรียมอนุบาลรักวันละนิดค่ะ
อาจจะวิดีโอให้หน่อย
รักกันได้หรือเปล่า ชาติได้หรือเปล่า ลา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  รักเขาได้หรือเปล่า เอาไปยืมได้ไหม ลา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  อยากให้มีแต่ความรัก ต้องทำยังไง เอาแบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One two three รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้ ได้ไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันจนถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you รักแท้เป็นยังไง ใช่พ่อแม่หรือเปล่า ลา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  รักฉันเป็นยังไง ต้องหาหมอหรือเปล่า ลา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  อยากให้มีแต่ความรัก ต้องทำยังไง เอาแบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One two three รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้ ไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you อยากให้มีแบบความรัก ต้องทำไหมต้องทำไหม เอาแบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One two three รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้ ไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้ ไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you แค่สามคำ I love you I love you.
หวัดดีสวยๆกันค่ะลูก1 2 3หวัดดีครับหวัดดีค่ะ ถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ นักเรียนรับ เด็กๆรับของจากคุณพ่อคุณแม่ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไม่ให้รับตอนนี้นะคะ